อุ้ยเนื้อเนื้อหมูแบบว่าน่ากินมากนุ่มมาก โอเค นะฮะ อืมพอที่เราสั่งมาก็คือตำถั่วหมูกรอบนะฮะมา อือหือ รสชาติดีมาก มาชิมกันว่ารสชาติเป็นไง สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ กับช่วงกายพาชิมนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ตรงบริเวณโครงการของจริงใจมาร์เก็ตนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่ มีการขายพืชผักออร์แกนิกนะครับในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับแต่ตอนนี้ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาชิมอาหารอีสานนะครับที่โครงการจริงใจมาร์เก็ตนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าจับตามองมากๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยไปรีวิวร้านนี้ ที่สาขาแรกมาแล้วนะครับซึ่งภายในไม่กี่เดือนเองตอนนี้นะครับเขามาเปิดสาขาสองนะครับอยู่ที่จริงใจมาร์เก็ตนี่นะครับร้านนี้ก็คือร้านเฉียงเหนือนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกินอาหารร้านนี้กันนะครับไปนี่นะครับนี่ก็คือร้านเฉียงเหนือที่พูดถึงนะครับร้านนี้เป็นร้านสาขาที่สองนะครับที่มาเปิดที่โครงการจริงใจมาร์เก็ตนะฮะนี่อยู่ด้านหลังนี่นี่นะฮะ นี่ ฝั่งนี้ก็คืออ่าปกติที่เป็น โครงการของจริงใจเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้คือเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะนี่ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่สิบโมงเอ้ยสิบเอ็ดโมงเนาะสิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มเหมือนกันกับที่สาขาแรกนะครับนี่เดี๋ยวเราเข้าแล้วนะครับกับอาหารที่ร้านเฉียงเหนือนะครับนี่น่ากินมากร้านนี้อันนี้อันนี้แนะนำนะฮะนี่ตำถั่วนะครับหมูกรอบนะฮะแล้วก็อันนี้ตำถาดดูสิน่ากิน นี่นะฮะตำถาดดูดิเขาจะมีทุกอย่างมาให้เราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกอีสานทอดนะครับเป็นไข่เค็มเป็นไข่เยี่ยวม้านะครับแล้วก็ยังมีพวก หมูยอนะครับไข่ต้มนะครับแม้กระทั่งตัวนี้อันนี้จะเป็นผักบุ้งลวกนะครับแล้วก็ขนมจีนนะฮะยังไม่หมด <laughs> มีหลายอย่างมากนะครับเราก็มีแคบกากหมูนะครับแล้วตัวนี้น่าจะเป็น ปลาตากแห้งปลาเค็มตากแห้งนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตำ ตำลาวนะฮะที่เราสั่งมาคือตำลาวนะครับ กลืนน้ำลายเอือกๆเลยขอบอกนะฮะและอันนี้นะครับอันนี้ก็คือ ไส้กรอกอีสานทอดนะฮะ หน้าตาน่ากินมากนะครับยังไม่หมดเท่านั้นและตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือ ชุด แจ่วฮ้อนนะครับซึ่งถือว่าเป็น เมนูแนะนำของที่ร้านนี้เลยนะครับก็คือแจ่วฮ้อนนะครับมีทั้งเนื้อทั้งหมูนะครับสามารถสั่งได้เลยถ้าเกิดว่าใครมาที่ร้านเฉียงเหนือนะครับก็สามารถสั่งได้แล้วแต่ชอบเลยคนไหนชอบเนื้อก็สั่งเนื้อคนไหนชอบหมูก็สั่งหมูนะครับ แล้วก็ตอนนี้ น้ำเดือดมากแล้วนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือเวลาเราสั่งมานะ ผักน่ากินมากผักดูสดมากดูดิทุกคนนี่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 ผักดูสดมากนะฮะ เราสั่งเซตหมูมานะครับอันนี้เป็นหมูสไลด์นะฮะเขาจะให้หมูสไลด์เป็นแบบว่าเป็น ถาดอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะฮะเขายังเสิร์ฟมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น <laughs> พูดไปน้ำลายไหลไปยำวุ้นเส้นโบราณนะครับซึ่งสามารถมาหากินได้ที่นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อย เริ่มชิมกันนะครับ มาชิมกันก่อนแต่ก่อนอื่นเราขออนุญาต ใส่ผักก่อนก็แล้วกันเนาะเพราะไม่อย่างนั้นจะไม่ทันได้กินนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราขอเริ่มใส่ นิดนึงนะฮะเอา ตัวนี้หลบหน่อยก่อนนะ แป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวนะสักครู่นะ พอดีโต๊ะไม่พอนะฮะ เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งอ่ะโอเค เรามาเริ่มใส่ผักกันเลยก็แล้วกันนะครับนี่ เอาจริงๆนะเรามานั่งกินนี่เนี่ยเรามีความรู้สึกว่า กลืนน้ำลายมากนะฮะ เหมาะสำหรับใครที่มาเที่ยวเมืองอ่ามาเที่ยวเหนือนะครับแล้วมีความรู้สึกว่าอยากกินอาหารที่เป็นลักษณะว่าอีสานเนาะ ที่นี่โอเคเลยแนะนำเลยนะครับก็คืออ่าโดยปกติแล้วส่วนใหญ่นะครับร้านเขาเรียกอะไรแจ่วฮ้อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะฮะในเชียงใหม่จะไม่ค่อยมีร้านแจ่วฮ้อนนะครับจะเป็นร้านจิ้มจุ่มนะฮะซึ่งที่เนี่ยจะเป็นลักษณะของร้านแจ่วฮ้อนนะฮะอยากรู้ว่าแจ่วฮ้อน ของที่ เฉียงเหนือเนี่ยร้านเฉียงเหนือเป็นยังไงต้องแวะลองมาชิมดูนะฮะ โอเค อ่ะ เราก็ พยายามเอาผักก่อนแต่เขาให้ผักมาเยอะมากนะฮะ แน่นเลยแน่นตะกร้าเลยทีเดียวเชียว นะฮะ โอเคปึ๊บ เราก็ใส่ไปนะฮะมีอะไรก็หักหักใส่ไปเหมือนสุกี้นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็น โหระพาเนาะ ในส่วนของโหระพา นะฮะ ก็ หักหักแล้วก็จงจงจงลงไปนะครับ <laughs> โอเค อ่ะ มีอะไรอีก อันนี้ นี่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  นะฮะอันนี้ก็จะเป็น ผัก กาดนะฮะ นี่ก็หักใส่เข้าไป หลักการเดียวกันกับกินสุกี้เลยนะครับแต่รสชาติของน้ำปรุงเขาจะเป็นแจ่วฮ้อนนะฮะซึ่งจะมีความ เหมือน ละม้ายคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าเกิดว่าใครอยากรู้รสชาติเป็นยังไงต้องแวะมาลองชิมดู นะฮะ โอเคมีอะไรก็โยนโยนเข้าไปนะฮะ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กิน <laughs> โอเคอันนี้ก็คือเราจะต้องเขาจะมีไข่มาให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากกินไข่อ่ะเดี๋ยวเราลองดู <laughs> จะจะตอกยังไงดี อ่ะนี่นะฮะ เราก็ ตอกใส่ลงไปเลยครับตอกไข่ใส่ลงไป นี่ นะฮะ ปึ๊บอ่าแล้วก็เอาช้อนนะครับ ตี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 ลงไปทำหลักหลักการเดียวกันกับสุกี้เลยก็ได้ฮะ มันจะเพิ่มความข้นให้ของน้ำแจ่วฮ้อนนะครับ อืม กินอย่างนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็คนๆเข้าไปนะครับอ่ะ โอเคแล้วก็ใส่ต้นหอมเข้าไป นะฮะ แล้วแต่เลยนะครับวิธีการกินของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่จะสะดวกว่าใครจะกินยังไงแต่สำหรับพี่กาย จะทำ feel เดียวกับการกินสุกี้นะฮะ อืม โอเคแล้วเราอันนี้เรารอให้เดือดให้สุกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามากินในส่วนของตัว ส้มตำก่อนนะครับมาชิมส้มตำกันก่อนเฮ้ยขอตัวนี้ก่อนก็แล้วกันดูน่ากินนี่นะฮะนี่นี่ตัวนี้นะฮะน่ากินมากนะครับ เดี๋ยวเราขอแบบว่า กิน เขาเรียกของการการตำเขาเรียกเราสั่งตำถั่วนะครับ ข้อ ข้ออร่อยของตำถั่วนะครับมันจะต้องกรอบเขาจะต้องใช้ในส่วนของตัวถั่วฝักยาวที่มีความสดใหม่นะครับแล้วก็ เป็นพันธุ์ที่ไม่ค่อยเหม็นเขียวนะฮะ แล้วก็เวลาตำเนี่ยนะครับถ้ารสชาติดีนะฮะเครื่องปรุงถึงจะอร่อยมากๆนะครับ อืม รสชาติดีมากนะครับ อ่าขึ้นรสชาตินำด้วยความ ความเค็มแล้วก็มีความหอมของกลิ่นแบบปลาร้านิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความเผ็ดนะฮะรสชาติกลมกล่อมมาก นะฮะ แล้วกินแหนมกับ ตัวหมูกรอบนะฮะเพราะที่เราสั่งมาก็คือตำถั่วหมูกรอบนะฮะมา อื้อหือ รสชาติดีมาก ครับ ก็รสชาติมันจะเป็นลักษณะของ อือ พอกินเข้าไปนะครับน้ำน้ำลายอ่ะมันจะแบบแตก รสชาติดีมากฮะ ตัวถั่วกรอบแล้วก็ มีความสดนะฮะ อ่ะเรามาลองชิมตัวของ ส้มตำกันอือฮึ ที่เราสั่งมาเป็นลักษณะของการตำถาดนะฮะอืม อืม แซ่บ เนาะ อืม แต่ที่ชอบคือเขาเขาใส่ให้ไข่เยี่ยวม้ามาด้วยนะฮะ กินกับส้มตำนะ ใครถ้าคนอื่นคิดยังไงไม่รู้นะแต่แต่ตัวพี่กายอ่ะตัวกายอ่ะตัวผมอ่ะชอบกินแบบนี้อร่อย อืม อืมขอบคุณครับ มีลาบหมูอีกหนึ่งจานนะครับ อืม อืม ลาบหมู เดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติเป็นไง ลาบหมูนะครับ อ่ารสชาติของเขาจะกลางๆนะฮะไม่ไม่ออกเปรี้ยวมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบกินเปรี้ยว ขอมะนาวเขาได้นะครับก็คือบีบมะนาวเพิ่มเข้าไปนะฮะ รสชาติเผ็ดพอดีนะครับไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดจัดจนเกินไป อืมอร่อยอ่ะ กินได้เรื่อยๆนะครับเนี่ยเมนูนี้นะครับอืม เรามาชิม ในของในส่วนของไส้กรอกอีสานนะครับที่นี่เขาไม่ได้ย่างนะฮะ อ่าเพื่อเขาเรียกลดการก่อเกิดสารมะเร็งเขาใช้วิธีการทอดนะฮะ อืม น่ากินมาก อืม อันนี้ชอบอันนี้ชอบ คือเป็นลักษณะไส้กรอกอีสานที่มีความเปรี้ยวนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนชอบกินไส้กรอกเปรี้ยวแนะนำเลยที่นี่อร่อย อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าแล้วแต่ความชอบนะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยคืออย่างเช่นไส้กรอกอีสานเนี่ยบางคนชอบแบบว่าไม่เปรี้ยวมากนะฮะบางคนชอบแบบว่าเปรี้ยวมากอย่างอย่างตัวผมเนี่ยชอบกินแบบว่าเปรี้ยวมากนะฮะเพราะฉะนั้นคือ พอกินปุ๊บเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราชอบเลยเพราะว่ามันมีความเปรี้ยว โอเค อร่อย และที่สำคัญคือเครื่องเคียงเขาอ่ะ เขาจะมีเอ่อขิงดองนะครับแล้วก็ ในส่วนของอ่าไอตัวหอมแดงแล้วก็พริกเขาก็จะหั่นมาเป็นแบบว่าสไลด์สไลด์มาให้ กินไม่ยากครับ ยังมาอีกเราไม่จบเพียงเท่านี้นะฮะเรามีหมูยอทอดด้วยจ้านี่ อ่ะเรามาชิมหมูยอทอดกันนะครับ อร่อยอ่ะ อือหืออร่อยอร่อยคือแบบว่าทอดมาร้อนๆนะ สุดยอด จิ้มกับซอสพริกนะ อือหือมา เรามาถึงอ่า เมนูไฮไลท์ของร้านนี้นะครับ นั่นก็คือในส่วนของ ตัวแจ่วฮ้อนนะฮะเดี๋ยวเราจะ ทำให้กินฮะทำกินดู ลองชิมแจ่วฮ้อนของร้านนี้ดูนะฮะ แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องชิมอะไรมากนะเพราะว่าเราไปกินสาขาแรกเขามาแล้วนะครับและอันนี้คือเขามาเปิดสาขาสองในตัวเมืองเอ๊ะ นะฮะซึ่งมันก็ยืนยันให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเขาเปิดสาขาแรกได้ยังไม่ถึง ยังไม่ได้ปีเลยมั้งเขามาเปิดสาขาที่สองในตัวเมืองแสดงว่าได้รับการตอบรับดีมากๆนะฮะ อืม สาขาแรกอยู่ที่ไหนนะฮะถ้าเกิดว่าใครจะลองตามไปกินที่สาขาแรกก็คืออยู่ที่ ในส่วนของตรงศูนย์ประชุมนานาชาติที่เชียงใหม่นะครับตรงข้างๆประตูประตูประตูห้าหรือประตูแปดเนี่ยแหละครับนะฮะแล้วก็อันนี้เขาขยับมาเปิดเป็นสาขาในเมืองนะฮะซึ่งอยู่ที่ โครงการจริงใจมาร์เก็ตนะครับที่เชียงใหม่นี่เองนะฮะอันนี้เราก็จะใส่หมูเข้าไปนะฮะ เนี่ยลวกพอสุกๆนะฮะแบบว่าพอสะดุ้งสะดุ้งนะครับ แล้วก็จีบกินเลยนะฮะ ดูดิ โอ้ยทุกคนดูนี่ อุ้ยเนื้อเนื้อหมูแบบว่าน่ากินมากนุ่มมาก โอ้ย นะฮะ อืม รสชาติของแจ่วฮ้อนเขานะครับ จะมี feel เหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับแล้วก็มีความแบบว่าเครื่องเทศนะครับแบบว่าเข้มข้นมากๆนะครับก็คือเวลากินเนี่ยก็คือเอาผักใส่เอาเนื้อหมู เขาเรียกจุ่มลงไปนะครับพออย่าปล่อยให้มันแบบสุกมาก เพราะไม่งั้นน่ะเนื้อมันจะแข็งนะครับก็คือเราเอาแบบว่าพอพอสุกๆอ่ะสะดุ้งน้ำแล้วก็กินเนื้อนุ่มมากแล้วก็หอมมากลองกินกันดูนะครับโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูบรรยากาศภายในร้านนะฮะแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ และนี่นะครับทั้งหมดนี่ก็เป็นการพามากินร้านอร่อยที่อยู่ในโครงการ เจ เจ Market นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะครับร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยนะฮะถ้าใครอยากกินอาอาหารแนวแบบว่าแนวอีสานนะครับอยากกินแจ่วฮ้อนนะฮะที่ เป็นสไตล์สารคามนะครับ ลองแวะมากินดูร้านนี้ก็ได้นะครับ เขาบอกแล้ว อ่าอร่อยแล้วก็รสชาติเข้มข้นมากๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับเอาอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel นะครับเออเผื่อใครจะสงสัยว่าร้านนี้เปิดกี่โมง คือเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สองทุ่มนะครับ สาขา สอง นี่ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็สาขาหนึ่งใครจะไปกินที่สาขาหนึ่งก็ได้นะครับ อยู่ที่ ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่นะครับ อยู่ด้านข้างนะฮะ เป็น feel เดียวกันเลยนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ